ก่อนหน้าที่จะมีน้องเนี่ยปูคือหน้าจะใสมากแต่พอหลังจากคลอดแล้วโอ้โหฝ้าบุกเต็มหน้าเลยค่ะทำให้เราหมดความมั่นใจจริงๆ
อืม อืม อย่างปัญหาอย่างนี้นะคะ เช่นฝ้าฮอร์โมนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ฝ้าเราค่อยๆเข้มขึ้นนะคะ อันนี้จะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน
อือฮึ แล้วแนวทางการรักษาอย่างเงี้ยคะเราควรที่จะมุ่งเน้นไปทางไหนดี
เราก็จะต้องใช้ครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพ หรือว่าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือเซรั่มที่มีส่วนผสมที่จะฟื้นฟูผิวและปกป้องผิวได้ดีพอสมควร ตัว Yanhee Premium Serum สูตรนี้นะคะ เราคิดค้นมานะคะ โดยตรงเลยสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำและผิวหมองคล้ำ
สำหรับคนที่ให้นมบุตรหรือคนที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยใช้ได้ไหมคะ
ตัวนี้เป็นสูตรที่บอบบางสำหรับผิวแพ้ง่ายเพราะฉะนั้น
อื ม
การระคายเคืองผิวน้อยมาก
คือพูดง่ายๆคือสามารถตอบโจทย์ได้ทุกปัญหาผิวนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Yanhee Premium Serum ตัวนี้นะคะสารสกัดอัดแน่นเต็มขวดจริงๆค่ะ